แล้วเวลาผมทำอาบอบนวด30 ปีก่อนมันเป็นแค่ส
ให้ธรรมเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอา
ยังไงผมปล่อยคุณไม่ได้หรอกครับคุณจะเอาใครมาเคลียร์กับผมก็เคลียร์ไม่ได้หรอกครับผมไม่รับทั้งนั้นนะจะโทรศัพท์ให้หูแตกผมก็ไม่เอานะ แต่คุณขอคุณดีๆว่าคุณออกไปเถอะไอ้ที่แล้วแล้วไปคุณก็พอแล้วนะแต่ถ้าคุณอยู่ต่อไปผมก็จะแฉต่อไปผมพูดต่อไปเรื่อยๆนะ ผมไม่กลัวพังหรอกผมหลังผมผนังทองแดงกำแพงเหล็ก นะ หลังคุณพิงไอ้ตู้ห่าวก็ไอ้ตู้ห่าวไปแล้วหลังคุณพิงไอ้หมาไอ้หมาก็ไปแล้วแล้วคุณจะพิงใครไอ้อ้ำไอ้อ้ำก็ไปแล้วไอ้อ้ำพีสวีเนี่ยไปหมดแล้วเอาจะเอาลายใหม่ใช่ไหม ที่จะเอาอีกเหรอ ไม่พอเหรอ
คุณชูวิทย์มีกรอบเวลาให้ทาง
ใช่ไหม สิ้นปีนี้ไปเลยสิ้นปีนี้มึง
ปปงออก
ก่อนสิ้นปีหรือว่า
ไปเลย ก่อนสิ้นปีนี้
ยกก่อนสิ้นปี
ถ้าไม่งั้นนะผมก็จะเงียบหลังจากนี้ผมไม่รับแถลงข่าวแล้วนะครับเพื่อพักผ่อนนะครับไปวิ่งไปว่ายน้ำไม่ได้ว่ายน้ำมา2 อาทิตย์แล้วเนี่ย
กังวลไหมครับเราออกมาเปิดโปงขนาดนี้
กังวลอะไรอีกล่ะ ผมเป็นคนดีผมต้องกังวลด้วยเหรอพวกมึงสิกังวลที่ห่า มึงกังวลต่อไปเถอะเพราะโทรศัพท์มึงโทรกันแม่งขึ้นกันชิบหายแล้ว
ที่ข้อหาฟอกเงินของตำรวจยังไม่ออกเนี่ยเพราะปปงหรือเปล่า
แน่นอนก็ตำรวจไม่ใช่เหรอถามบชนบอกส่งไป2 ครั้งแล้วยังไม่มาเลยคุณไปดูเทปดิบชนบอกว่าส่งไป2 ครั้งแล้วปปงไม่เห็นส่งตอบกลับมาเลยใช่ไหม แล้วอย่างนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าคุณเนี่ยกระทำการชักช้ายื้อเวลานะเพื่ออะไรก็เพื่อช่วยเหลือพรรคพวกกันนะจีนไทยสมานฉันท์ใช่ไหมล่ะเงินมันจะได้ตกหล่น ไม่ได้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 ทำอย่างนี้ไม่ได้ผมปล่อยคุณไว้ไม่ได้ ถ้าปล่อยคุณไว้ต่อไปเนี่ยพนักเจ้าหน้าที่ที่เป็นระดับล่างๆเนี่ยเขาช้ำใจเขาข้อมูลส่งให้ผมเขานั่งอยู่ก็เห็นว่าใครขึ้นมาใครลงไปนะแต่ผมไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นในฐานะที่ผมเห็นว่าคุณเนี่ยต้องพอแล้วแต่ถ้าคุณยังไม่พอคุณยังสืบทอดอำนาจให้ไอ้เทพให้ไอ้กมลนะไอ้ยาวผมแจ้งปปช. ข้อหาผม174 175 200 157 149โดนหมดเข้าหมดพร้อมหลักฐานเอกสารพร้อมมูล เอาตัวมาหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตื่นที่ตื่นที่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปปงตื่นตื่นตื่นโผล่มาทำงานหน่อยมันจะทำยังไงอ่ะเนี่ยมันทำไม่ได้มันเคลียร์ดีกว่า มันเคลียร์รวยเร็วกว่า ไปทำทำไม เดี๋ยวก็ไปตีกินทีหลังหน้าเสือก็รอไว้แล้วไอ้ห่าไอ้ห่าวนี่เองโถ่เอ้ยนะอย่าคิดปฏิเสธนะถ้าคิดปฏิเสธไปเดี๋ยวผมเอาลูกกำลังชนแก้ววายกัน มึงจะชิบหายมากกว่านี้หนึ่งเสนอให้ ประธานปปงลาออก ออกจากบอร์ดไปเลยไอ้ปิงมึงรวยแล้วไปมึงไปย้ายไปอยู่ญี่ปุ่น มึงมีทรัพย์สินอะไรอยู่ญี่ปุ่นมึงกูไม่คุยแต่ถ้ามึงไม่ไปกูคุย มึงชิบหายวายวอดแน่ นะตายตอนจบไม่สวยนะ ข้อเสนอที่สองนะ ไอ เทพรักษาการเลขาลาออกไป มึงอย่าอยู่นะถึงมึงจะเรียบร้อยแต่มึงก็เรียบร้อยแบบนิ่มๆเขาเรียกว่ากินนิ่มๆนะนี่โหรักผบ.ตร.เปล่าไม่แตะเลยเห็นไหมนี่หน่วยงานใหม่นะปปงเนี่ย ไอ้นี่รักษาการเลขาไอ้เทพมึงไปเพราะมึงเป็นนอมินีเป็นนอมินีของใครเป็นนอมินีของไอ้ปิงมึงไปซะนะ มึงอยู่เนี่ยมึงอยู่นี่เนี่ยอยู่ไทยมึงแกล้งจนไม่ใช่ไอ้นี่นะไอ้นี่ แต่เป็นรวยที่เจแปนนะ ไอ้กมลมึงก็ไปด้วยเลยนะมึงตัวดีไอ้ยาวมึงอยู่กองคดีไหน นะมึงผอ.กองคดีไหนไอ้ชิบหายเขาให้มึงไปตรวจเส้นทางการเงินมึงเอาเส้นทางการเงินไปย้อนให้นายมึงโอ้โห มึงระยำตำบอลแค่ไหนเรามีหน่วยงานอย่างปปงไปทำไม ไม่มีศักดิ์ศรีในสมัยก่อนปปงนั้นเป็นหน่วยงานที่มีศักดิ์ศรี ตรวจอัดฟอกเงินขยายผลนะแต่ตอนนี้ไม่ขยายแล้วกูขยายเอาเข้ากระเป๋าตัวกูเอง ผมจำเป็นต้องพูดให้ชัดๆเพราะว่าจะฟ้องผมเหรอ ระวังดีๆนะทีเด็ดผมยังอีกเยอะ ผมเสนอทางลงให้คุณหนึ่งลาออกซะสองออกไปออกไปออกไปออกให้หมดเลยไอ้พวกนี้ที่มันไปกินเงินทั้งไอ้อ้ำ PSV เป็นหน้าเสือให้ทั้งไอ้ตัวแทนจีนสีเทานะไอ้ยาวมึงไปด้วยเลยถ้ามึงไม่ไปกูเอามือถือที่มึงคุยกันมาโยงจับโยงมึงชิบหายวายวอดมึงไม่ได้มีบ้านอยู่ในเมืองไทยมึงต้องย้ายไปอยู่เจแปนกับตามไอ้ปิงไป จบ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ2562ถึง2564ที่รถตู้คันนี้บัตรอนุญาตผ่านชื่อผู้ใช้พลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมือง ไปติดที่รถตู้ ขอไอ้หลินหลงได้ไง มึงเป็นประธานนะบอร์ดปปงนะไอ้ปิง ไอ้ปิงมึงทำอย่างนี้ได้ยังไง อะ มึงก็จะบอกว่าไม่รู้เรื่องอีกรู้ <laughs> รู้อยู่แล้วไอ้ผมไม่รู้เรื่องผมให้ไปอย่างนั้นอ่ะใครจะทำก็ไม่รู้สิ แต่คุณเป็นประธานปปงเป็นเลขาธิการปปงและคุณก็เป็นประธานปปงคุณมีกล้อง CCTV ซึ่งผมเก็บไว้ก่อนผมไม่เปิดหรอกไม่เปิดหมดคุณไม่ต้องกลัว ส่วนไอ้ที่เบอร์เช็คเนี่ยขอโทษทีนะผมบอกไปอย่างนั้นแต่ผมเช็คเรียบร้อยแล้ว นะครับ cross กันอยู่มีการติดต่อ cross กันอยู่เพนสมควรที่จะเป็นปปงศูนย์ควรจะไปเช็คไอ้พวกฟอกเงินสมควรจะไปเช็คอาชญากรรมไอ้พวกคนจีนที่มันฟอกเงินทำไปทำมาเอ้าประธานหายเลขาก็หายไปด้วย กูไม่เคยมาเลยครับมึงว่าไปตามสบายเดี๋ยวกูเคลียร์กับมันทีหลังไอ้สัส และไอ้นี่มึงอะไรเนี่ยมึงไปให้เขาติดที่หน้ารถไอ้หลินหลงไอ้หลินหลงถ่ายกับไอ้ตู้ฮาวพอตำรวจไปจับเอ้าไอ้หารถตู้เอ้ามีชื่อปิงเอ้า เอาไปติดได้ไงไม่เอานะโอ้โหใครไปติดก็ไม่รู้แหละแหมมันใครขอก็ได้เยอะแยะไปหมดนะแต่คุณเป็นประธานนะ ไอ้ห่าแม่งเอาของคุณไปติดอย่างนี้เนี่ยมันเสียหายนะเว้ยมึงขับไปไหนนะเฮ้ยมึงจะเคลียร์เปล่ามึงเดี๋ยวขยายผลนะ โดนฟอกเงินนะอยากสวบเส้นทางการเงินหรือเปล่าเดี๋ยวโดนนะ เอามาเคลียร์เร็วมาแล้วครับหน้าเสือมาแล้วครับไอ้ห่าวมาแล้วครับไอ้ห่าวที่บายันทรีซื้อไป2ชั้น3ชั้นไม่รู้มันจะรวยอะไรกันปานนั้นนะไอ้ห่าวบายันทรีนะชื่อมันอยู่นี่นะไอ้ห่าวเนี่ยมันอาจจะไม่ทำยาไอ้ตู้ห่าวน่ะทำยาไอ้ไม่ใช่ที่มันชื่อ ไอ้หมา ไอ้หมาจะไม่ทำยามาหลอกคนจีนนะทำ call center ทำพนันออนไลน์ไอ้ มาหลอกคนจีนมันซื้อได้2ชั้น3ชั้นนะไอ้ฮาวไอ้ชู่ฮาวนะที่เบอร์เก่ามึงที่มึงปิดไปแล้วนะแต่กูได้มาก่อนนะไอ้ฮาวไอ้มาสลับกันเดินขึ้นลงสำนักงานปปงเสียหายหมดไอ้สันดานเสียมึงปล่อยให้จีนขึ้นออฟฟิศมึงปปงขึ้นเป็นว่าเล่นจนพนักงานเขาทนไม่ไหวเจ้าหน้าที่เขาทนไม่ไหวเจ้าหน้าที่ที่เขาดีๆ เขามีศักดิ์ศรี มึงปล่อยให้จีนเขาขึ้นลงขึ้นลงแล้วมึงก็ไปไถเงินเขา
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย